สวัสดีค่ะ หนูชื่อแป้ง และนี่คือเรื่องราวของอิ๋ม
I get the vibe that you're distant. There's something about you that's different.
นี่อิ๋มคือเพื่อนสนิทของหนู
I see it in your eyes. Something isn't
น่ารักจังเล ย
และผู้ชายคนนี้คือดิ
right.
วแฟนของอิ๋ม
Tell me again what I'm missing.
หนูกับอิ๋มเราเล่นด้วย กันกินด้วยกัน
'Cause you're fading now.
มาตั้งแต่เด็กๆ เราสนิทกันมากค่ะ
We've been here before. Tell me again, just tell me again, and I.
นักเรียนรู้จักบุหรี่ไหมคะ
รู้ค่ะ
รู้ค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่าสาเหตุของการติดบุหรี่เกิดมาจากอะไร
อยากรู้อยากลองค่ะ
อ่าอยากรู้อยากลอง แล้วนักเรียนทราบไหมคะว่าผลกระทบจากการสูบบุหรี่มีอะไรบ้าง
เป็นโรค
โรคอะไร
โรคมะเร็งกล่องเสียงค่ะ
อ่าโรคมะเร็งกล่องเสียง ซึ่งมันก็จะมีโรคอื่นๆ ซึ่งวันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเรื่องบุหรี่นะคะ
อิ๋มทำไมเธอทำแบบนี้
ทำอะไร
นี่
ฟังฉันก่อน
เธอรู้ตัวหรือเปล่าว่าเธอกำลังทำอะไรลงไป
รู้ แต่ฉันก็ไม่รู้จะทำไง
เธอรู้ไหมว่าที่เธอทำมันไม่ดีต่อร่างกาย แล้วเธอยังทำในโรงเรียนอีก ทั้งๆที่โรงเรียนเป็นเขตปลอดภัยและปลอดจากยาเสพติด ทำไมเธอถึงทำแบบนี้ ฉันผิดหวังในตัวเธอจริงๆ
เร็วอิ๋ม ตอนนี้เจ้าที่วสามห้า รถนอนเกตอยู่เป็น อยุธยาจุดเจ็ดสองศูนย์
เป็นไงบ้างเพื่อน ฉันบอกเธอแล้ว อย่าไปยุ่งกับยาเสพติด เธอทำไมไม่เชื่อฉัน